สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีเมษทุกท่านนะครับ ชาวราศีเมษเป็นราศีแรกของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีเมษก็คือแกะ คนที่เกิดในราศีเมษมีลักษณะดื้อรั้นเอาแต่ใจ คิดบวกและชอบพึ่งพาตนเองคนที่เกิดในราศีนี้มีความแข็งแกร่งและมีพลังขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจด้วยความที่เป็นราศีแรกของจักรราศีชาวราศีเมษจึงมักมีลักษณะโดดเด่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างที่มีพลังพุ่งพล่านชาวราศีเมษมักมองหาความเปลี่ยนแปลงความรวดเร็วและการแข่งขันอย่างต่อเนื่องพวกเขามักเป็นที่หนึ่งในทุกๆเรื่องตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องการเข้าสังคมต้องขอบคุณดาวอังคารที่ทำให้ชาวราศีเมษเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุดราศีหนึ่งในจักรราศีดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้มักแสวงหาคำตอบของคำถามที่เกี่ยวกับความเป็นปัจเจกและความจริงในธรรมชาติหรืออริยปรัชญาซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของการเกิดมาในโลกใบนี้ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทั้งหลายในคลิปนี้ เรามากันในหัวข้อนะครับสารจากองค์พระพิฆเนศที่ท่านควรรู้ในเดือนนี้นะครับ สืบเนื่องด้วยดาวพระศุกร์โยกย้ายในวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งย้ายจากราศีเมษไปราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ และคลิปนี้เหมาะสำหรับ ทุกๆท่านนะครับ ที่มีความเชื่อมีความศรัทธาและนับถือในองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ในเดือนนี้สารจากองค์พ่อท่าน ที่ จะบอกกล่าวถึงนะครับ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของท่านในช่วงนี้มีความอึดอัดใจค่อนข้างมากอยู่ใช่ไหมครับ ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าชีวิตในตอนนี้มันไม่ได้ดั่งใจเลยมันไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจตนเองเลย และถึงแม้ว่า ท่านนั้นจะอึดอัดใจมากแค่ไหนก็ตามแต่ท่านก็เลือกที่จะเก็บความอึดอัดใจนั้นโดยไม่บอกกล่าวให้ใครรับฟัง ในเดือนนี้ท่านได้พยายามปกปิดกบกลืนความทุกข์นะครับรู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็ทำเป็นหัวเราะเสแสร้งมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครไม่สังเกตดีๆก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าตัวท่านนั้นกำลังมีความทุกข์กำลังมีปัญหาอยู่นะครับ เพราะว่าตัวท่านนั้นทำตัวปกติมากทำปกติแบบเนียนที่สุดนะครับท่านก็ยังจำเป็นต้องอยู่และเผชิญหน้ากับปัญหาด้วยตนเองเช่นนี้อีกต่อไปนะครับ ดังนั้น ท่านจึงไม่สามารถที่จะเอาตัวหลบหนี ออกไปจากปัญหานี้ได้ซึ่งนั่นก็ทำให้ท่านต้องยิ่งอึดอัดใจเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเหตุเพราะในช่วงนี้นะครับ มีพลังงานที่ไม่ดีนะครับที่ท่านได้สะสมเอาไว้ในช่วงที่ผ่านๆมาอยู่เต็มตัวอยู่รอบกายท่านอยู่นะครับดังนั้นแล้วองค์พ่อพระพิฆเนศ จึงอยากจะบอก จึงอยากจะสื่อมาถึงท่านว่าหากท่านนะครับไม่สามารถที่จะเอากายออกจากปัญหาที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ได้ณตอนนี้นั้นก็ขอให้ตัวท่านนั้นนะครับเอาใจออกมาให้ได้ก็ยังดีนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาแห่งการใช้เวลาอยู่ลำพังนะครับเพื่อเข้าสู่สภาวะความสงบนิ่งเนื่องจากสถานการณ์ในเวลานี้ ตัวท่านนั้นจัดได้ว่า พบเจอกับปัญหาที่ยุ่งยากหากต้องการให้ทุกอย่างลงตัวหรือราบรื่นก็คงต้องรอไปอีกสักระยะนะครับดังนั้นแล้วในระหว่างที่รอนี้ขอให้ตัวท่านนั้นอย่าได้ปล่อยให้ใจของตัวเองต้องอึดอัดตามกายไปด้วยเพราะเนื่องจากว่ามนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องได้พบเจอกับเรื่องที่ไม่สมปรารถนา อันมีอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านทรงตรัสไว้ว่าความไม่สมปรารถนานั้นจัดเป็นทุกข์ทางธรรมชาติที่พึงจะเกิดและพึงมีในสิ่งที่มีชีวิต คำว่า พึง เกิดและพึงมีแปลว่าต้องเกิดและต้องมีแก่ทุกคนซึ่งไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง ได้นะครับ ดังนั้นทุกข์ที่เกิดจากการไม่สมหวังในสิ่งที่ปรารถนานั้นจะเกิดขึ้นและมีอยู่คู่กับมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นสิ่งที่ท่านพึงกระทำได้ในช่วงเวลานี้ คือการปล่อยวาง การปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากใจตัวเอง ด้วยการกลับเข้าหาความสงบ เรื่องที่สาหัสกว่านี้ท่านก็ผ่านมาแล้วหลายๆเรื่องในอดีตนะครับ ดังนั้นอย่าได้ให้ค่ากับความทุกข์ณปัจจุบันเลย และสิ่งสำคัญนะครับในเดือนนี้ขอให้ท่านนั้นได้ทำการไหว้ขอพรเพื่อเปิดดวงเปิดทรัพย์จากองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ซึ่งวิธีการไหว้ก็จะมีดังนี้ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นบูชาองค์พระพิฆเนศนะครับ มักเลือกวันอังคารหรือวันพฤหัส ถือว่าเป็นวันครู เพื่อขอนอบน้อมเป็นลูกศิษย์และเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเตรียมของบูชามาถวายหน้าเทวรูปองค์พ่อพระพิฆเนศ หลังจากนั้นให้นำดอกไม้หรือพวงมาลัยมาคล้องถวายตามด้วยจุดเทียน จุดธูปหอมหรือกำยานก็ได้ แล้วตั้งจิตตั้งใจให้ทำสมาธิ สำหรับคนที่สงสัยว่าการไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนั้นใช้ธูปกี่ดอก คำตอบคือตามความเชื่อของฮินดู กลิ่นธูปหรือกำยานเป็นเพียงการสื่อจิตอธิษฐานไปยังองค์เทพ จึงไม่ได้กำหนดว่าต้องใช้กี่ดอก ผู้ที่บูชาจึงสามารถจุดกี่ดอกก็ได้ตามเลขมงคลที่ตนเองชอบ หรือหากไม่จุดธูปแต่จุดเทียนหรือจุดกำยานเพื่อให้มีไฟ ที่เป็นตัวแทนของแสงสว่างและปัญญานั่นก็ได้เช่นกันนะครับ ของถวายบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศ ข้อห้ามที่สำคัญคือห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด ส่วนสิ่งของเหล่านี้สามารถเลือกมาบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศได้ โดยต้องวางในภาชนะหรือถาดที่ไม่ปนกับของใช้ภายในครัวเรือนนะครับ 1ก็คือน้ำสะอาด 2 กล้วยสุก 3 น้ำมะพร้าว 4 น้ำอ้อย 5 ขนมหวาน 6 เครื่องเทศ 7 ธัญพืช 8 นม และอื่นๆตามที่จัดหาได้นะครับ และนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ หากท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าดีอยากลองไปปฏิบัติดูอยากลองไปกราบไหว้ดูก็ขอให้ทุกท่านที่มีจิตใจมีความศรัทธาที่อยากไปกราบไหว้ขอพรองค์พ่อนั้นจงมีโชคมีลาภนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ